สวัสดีค่ะ พามาชม น้อยหน่านะคะ มื้อนี้พามาชมน้อยหน่าจ้ะ น้อยหน่าค่ะ น้อยหน่าของแม่ละไมค่ะ ตามสายทางค่ะนี่คือถนน ตามสายทางนะคะ น้อยหน่าค่ะ ลูกโตๆนะให้ผลดกดกค่ะปีนี้ เป็นดกมากเลยนะคะ น้อยนา น้อยนานะคะ แม่ละไมปลูกสองข้างทางค่ะ ปลูกไว้อยู่ไว้กินค่ะเหลือกินเขาก็เอาไปต่อทุนค่ะ น้อยนานะคะ น้อยนาเนี่ยกับพันหนังแท้ได้ค่ะ มันกำลังเป็นหลายหลายค่ะ ปีนี้น้อยนาเป็นเยอะมากเลยค่ะ น้อยนาเป็นเยอะมากค่ะ ของหัวของสวนค่ะ เป็นหลายหลายค่ะ แมนเบิร์ดค่ะ ไปโน่นนะคะน้อยนาแมนเบิร์ดค่ะ แมนเบิร์ดค่ะ แมนเบิร์ดนะคะน้อยนาแม่ละไมเป็นหลายหลายค่ะปีนี้ สองข้างทางเลยจ้ะแม่ละไม จงน้อยนาไว้บัดนี้แม่ละไมจะพายางมาเบิ่งมะละกอฮอลแลนด์นะคะ ที่ว่าเฮาเฮ็ดไอ้ เฮ็ดสาวไว้นะคะ อันนี้บ่ทันได้เฮ็ดสาวนะคะ นี่คือมะละกอฮอลแลนด์ต้นมุกๆค่ะ เราจะพาไปเบิ่งค่ะ มะละกอที่ทำสาวนะคะ ทำสาวไว้มาเบิ่งค่ะแม่ละไมพามาเบิ่งค่ะ มาเบิ่งว่า แม่ละไมเฮ็ดสาวแล้วต้นมันจะใหญ่ส่ำใดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวพามาชมค่ะ พามาดูต้นมะละกอฮอลแลนด์ นี่ค่ะ กำลังออกผลนะคะมะละกอฮอลแลนด์นะคะ กำลังออกผลนะคะ มาดูค่ะนะคะ นี่คือมะละกอที่แม่ละไมเฮ็ดสาวไว้นะคะ นี่คือทำสาวไว้นะคะ มะละกอตัวนี้เขาทำสาวไว้ค่ะ สิ ดอกมัน เต็มเลยค่ะ มาเบิ่งต้นนี้ค่ะที่ที่แม่ละไมพามาเฮ็ด นี่ค่ะ อะไรที่บ่ดีแม่ละไมก็ลีออกเอาออกค่ะ ใหญ่แล้วนะคะ นี่คือมะละกอวิธีทำสาวของมะละกอนะคะ มาเบิ่งต้นเก่าพี่ละค่ะเพราะว่าต้นนี้กำลังให้ดอกนะคะ ท้ายคลิปนี้ฝากคลิปดีๆมีสาระไว้เด้อค่ะสวัสดีค่ะ